เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเรื่อง e-learning เนี่ย
ฮะ ครับ
ถามว่าบก.เก่งเนี่ยทำเรื่อง e-learning มาเป็นสิบปีนะ
ก็พอๆกับมาจัดรายการวิทยุกับอาจารย์เนี่ย
เออเป็นสิบปีอ่ะแต่ว่าคนโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องจำเป็น
ครับครับ อืม
นะครับก็ไม่ได้พูดถึงกันมากเท่าไหร่อยู่ในวงที่จำกัดแต่พออยู่ดีๆวันหนึ่งขึ้นมาเราไปโรงเรียนเด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้
อืม
พนักงานไม่สามารถที่จะไปทำงานใน
ออฟฟิศ
ในออฟฟิศได้เหมือนเหมือนก่อนไม่สามารถฝึกอบรมได้
ครับ ใช่ อืม
ไม่สามารถไปเจอกันได้
อืม
ก็เลยเกิดขึ้นเอ่อก็เลยเกิดการต้อง
ต้องทำสื่อ
นำเอา e-learning มาใช้อย่างอย่างทันทีทันใด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าพอมันมีใช้กันขึ้นมาทันทีปุ๊บเราก็ไปเรียกว่าเป็น new normal
อืม แต่จริงๆหลายที่เนี่ยเขาใช้กันมานานแล้ว เท่าที่ผมไปช่วยงานพวกนี้มานะ
คือ บางอย่างเนี่ยเราเราเราไม่เราไม่สนใจที่ที่จะพัฒนา
ใช่ ครับ
อาจจะไม่ได้มองอนาคตไกลๆคือมองแต่ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเราโอเคและพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่
อืม ใช่
อ่ะในในในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โลกที่เป็นโควิดเนี่ย
อืม
โควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ฮะ
ถามว่า ใครใครจะไปคิดถึงเรื่องเฮ้ยเราต้องมาเรียนทางออนไลน์กัน
อืม
มันก็ไม่มีใครคิดเพราะว่าทุกคนก็มุ่งแต่ว่าไปโรงเรียน
อืม
คนไปทำห้างสรรพสินค้าคนไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก็จะไปห้าง
ใช่
นะ
อย่าง ดี แอล ที วี นี่ก็มีมานานมากแล้ว
อืม
นะฮะ
ใช่
ก็เพิ่งได้ขึ้นมาอยู่บนฟรีทีวี
ครับ
<chuckles>
มันก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นมานานแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มี ตัวเร่งปฏิกิริยา
อืม
ที่ทำให้เกิด
เหมือนสารเคมีนะ ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา
เออ คือวันนี้ผมว่าเราคนเอ่อคนไทยกับ คงต้องมานั่งคิดอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเราคงจะปล่อยชีวิตให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ได้ละ
อืม ใช่ครับ
ควรต้องมีการวางแผนเตรียมการ
อืม
อย่างวันนี้พูดถึง e-learning เนี่ยเฮ้ยเราเราเราคิดว่าพอมันไม่สะดวกปุ๊บเราจะเลิกเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยมันสามารถนำไปประยุกต์กับ แนวทางการศึกษาของทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนไทยได้ยังไง
ใช่ ใช่ ต้องเอามาประยุกต์ครับ
อ่า ใช่วันนี้ก็เลยจะไปคุยกับคุณนาวิกนำเสียงนะซี
อา
อี โอ ของ Sundae Solution เนี่ย
ครับ
นะครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่ในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีมานานแล้ว
อืม
อ่าเราก็ไปดูความคิดเห็นหน่อยคือคุณนาวิกเองเนี่ยก็อาจจะมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง e-learning นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ในสายละไปคุยกันนะฮะสวัสดีครับคุณนาวิกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าผมพันทิตและบก.
อาสวัสดีครับ
ครับ
เก่งนะครับคุณพานุพลนะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีวันเสาร์ครับ
สวัสดีวันเสาร์วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งที่ไหนนะฮะ
<laughs> นิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อยคือไปวิ่งแล้วใช่ไหมหรือว่าจะไปวิ่ง
ปั่นจักรยาน วันนี้มาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานอ๋อปั่น
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
จักรยาน
ตอนนี้อยู่เขาใหญ่เลยครับ
นะ อ๋ออยู่เขาใหญ่
อืม
แต่สบายๆครับ ครับ
อืมอืมดีนะแล้วเราเป็นไงฮะสถานการณ์การท่องเที่ยวแถวเขาใหญ่เป็นไงบ้าง
ก็เงียบๆนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรที่คึกคืนสักเท่าไหร่แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนเองก็อยากจะเที่ยวกันก็เห็นรถติดกันระดับ
เออ
ประมาณนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะครับ
อืม ครับ อ่า
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ก็ยังปิดอยู่ครับ
อ่า ครับ โอ้นะ ก็วันนี้ชวนคุณนาวิกคุยเรื่อง e-learning นะ
อ่ายินดีเลยครับ
เรื่อง e-learning เนี่ย จริงๆแล้วคือถ้าเรามองเนี่ย e-learning มันก็จะมี เอ่อ ในมุมมองของคนทั่วๆไปนะครับแล้วก็ในใน
ครับ
ครับ
มุมมองของ เอ่อ เด็กนะเด็กนักเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็มุมมองขององค์กรระดับที่เป็นคนทำงานเนี่ย
ครับ
ครับ
ทีนี้
ครับ
เราเราเริ่มจากคนทั่วๆไปก่อนดีกว่าว่า e-learning คุณนาวิกมองยังไงสำหรับคนทั่วๆไป
คือถ้าในแง่ของทั่วๆไปเลยนะครับ
อืม
เอากว้างๆแล้วกันนะ e-learning จริงๆแล้วก็หมายถึงการการเรียนสื่อผ่านทาง
อ่ากว้างๆครับ
อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเราในแง่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะไปถึงเรื่อง
อืม อืม
การเรียนผ่านทางอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
ฮะ
ครับ
นะครับก็จะมีองค์ประกอบว่าจะทำยังไงถึงจะเอาเนื้อหาที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถจะสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับทำอย่างไรถึงจะสื่อสารคนที่เป็นคนที่มาเรียนใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายที่ยึด part ที่ยากที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นส่วนของการประเมินผล ของ
อืม
ฮะ
การเรียน
ครับ
ฮะ
นะครับซึ่งการเรียนมันก็มีทั้งสองแบบเนาะแบบ การศึกษาเลยกันแบบนักเรียนระดับเล็กระดับโต
ครับ
จนไปถึงระดับ
อืม
พนักงานนะครับการพัฒนาศักยภาพทักษะการทำงานต่างๆมันก็จะมีความหลากหลายซึ่งผมเชื่อว่าปัญหาของคนไทยแต่ละส่วนเองเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันครับ
อืม
อืม แล้วพูดถึงเนี่ย e-learning มันมันมันจะมี สำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ YouTube อย่างเงี้ยถือว่าเป็น e-learning ไหมที่เขามีบทเรียนทางออนไลน์
ก็ถือเป็น ใช่ก็ถือว่าเป็นนะครับจริงๆถ้าแบ่ง e-learning ผมแบ่งว่าแบ่งได้สามแบบนะจริงๆแบบแรกคือประเภทแบบผู้แบบเสริม
ครับ
อืม
อืม
ก็คือสื่อเสริมคือเรารู้ความรู้หลักอยู่แล้วแล้วก็หาความรู้มาเสริม
ครับ
อืม
นะครับเช่นถ้าเป็นแบบระดับบริษัทละกันบางคนอาจจะจบมาแล้วก็มาทำงานองค์ประกอบในเรื่องของความรู้ของสินค้านะครับ
ฮะ
อันนี้คือเป็นบังคับแต่ถ้าจะเสริมเช่นวิธีการขาย
ฮะ
อืม
วิธีการจะนำเสนอสินค้าต่างๆเหล่านี้ก็คืออาจจะเป็นความรู้เสริม
อืม
นะครับหรืออีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นสื่อเติมเข้าไปให้มันเต็ม
ครับ
จากความรู้ที่มีอยู่
อืม
นะครับกับสุดท้ายเลยก็คือเป็นการทดแทนที่เลย
อืม อืม
คือไม่มีการเรียนแบบแบบ traditional แล้วไม่ต้องมาเจอหน้ากันแล้วทุกอย่างจะเป็นแบบออนไลน์ไปหมดเลย
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ผมว่าจะมีทั้งหมดสามส่วน
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละส่วนจะใช้ลักษณะไหนผมเชื่อว่าหลายๆที่ในองค์ถ้าเป็นภาพขององค์กรนะครับ
อืม อืม
ณวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นออนไลน์กันเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับการที่จะมาเจอหน้ากันการที่จะมาประชุมกันเนี่ยมันจะทำได้ยากมาก
อืม
ครับ
โดยเฉพาะกับธุรกิจบางอย่างที่ต้องใช้วิทยากรต่างประเทศ
ครับ
อืม
ผมว่าแทบจะไม่มีใครเดินทางมาในประเทศไทยเพื่อที่จะมาเปิดเป็นเสวนาหรือว่ามาทำการประชุมสัมมนาอะไรต่างๆยากมากทุกอย่างก็จะผ่านทางออนไลน์เป็น
อืมอืม
webinar หมด นะครับแล้วก็
ยัง ฮะ
ครับ
อย่างอย่างอย่างธุรกิจ ของคุณนาวิกเองเนี่ย แน่นอนต้องมี training ลูกค้าอยู่แล้ว ตอนนี้ตอนนี้ทำยังไงฮะให้
ใช่ครับ
training ลูกค้าผ่านออนไลน์หมดเลยเหรอครับ ตอนนี้
การ training ก็จะเป็นออนไลน์ส่วนหนึ่งแต่บางลูกค้าบางรายในเมืองไทยเนื่องจากวิกฤตตรงนี้มาอาจจะไม่เยอะลูกค้าเองก็ก็อยากจะให้แบบมา
อืม
training ใน site ของลูกค้า
อืม
เพราะส่วนใหญ่แล้วการ training เนี่ยเราก็จะ training ให้ลูกค้าประเภทแบบว่า training for the trainer ก็คือให้กับคนที่มีความรู้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป train ต่อได้แล้วก็การ
อืม
train หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะมีการบันทึกเป็นวิดีโอใช่ไหมครับเสร็จแล้วลูกค้าเองหรือเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะอัปโหลดเข้าไปใน
ฮะ
YouTube หรือว่าจะเป็นสื่ออื่นขององค์กรแล้วกันในการที่จะเก็บพวกวิดีโอเหล่านี้
อืมอืม
มันก็จะกลายเป็นแค่ความรู้เสริมที่สามารถนำไปใช้นะครับในภาคองค์กรได้
อืม
ครับ
อืม
แล้วในมุมมองคุณนาวิกอ่ะคิดว่าคนไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่รักการเรียนรู้ไหม
รักการเรียนรู้ไหมสำหรับคนไทยใช่ไหมครับ
เออ นะครับคนไทยเนี่ย
เอ่อ เอาในแง่ของบริษัทดีกว่าเดี๋ยว
อ่า
เพราะว่า ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเยอะ
อืม
อืม
ถ้าเทียบแล้ว
อืม
เวลาเราจัด กิจกรรมการให้ความรู้ทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่น่ามาก
อืม
นะครับ
อืม
ในการให้ความรู้โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้บังคับผมว่าเป็นไปได้ยาก
ครับ
ครับ
ดังนั้นหลักสูตรหรือระบบเนี่ยที่จะมาใช้เนี่ยนะครับบางทีเราเรียกว่า แอล เอ็ม เอส ละกัน
ครับ
อื ม
Learning Management System เนี่ยมันจะมีการจัดว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นพนักงานใหม่คุณจะต้องมีความรู้หลักสูตรอะไรยังไงบ้าง
อืม อืม
อืม
คุณก็มี checklist
อืม
อืม
นะครับในแต่ละ checklist เองเนี่ยคุณจะต้องสอบให้ผ่านนะ
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าการเรียนเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย เท่าที่เห็นพฤติกรรมนะครับ
ครับ
เรียนข้ามบ้างไม่เรียนบ้าง
เออ
การสอบอันนี้ยากมากเลยเพราะ
อืม ครับ
เออ
ว่าการสอบแบบออนไลน์เนี่ย ก็โกงกันได้เอา
ครับ
อืม
ตรงๆ
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าข้อสอบถึงจะให้ดีอย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
การ random คำตอบการเอา random คำถามเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ไม่ได้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อ คนที่ถูกประเมินเนี่ยก็ก็มีโอกาสที่จะลอกกันได้ซึ่งในแง่ขององค์กรเนี่ยโอเคมันก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากขนาดที่แบบเหมือนกับในภาคการศึกษา
อืม ครับ
ที่มีการตัดเกรดอย่างชัดเจนแต่ในแง่ขององค์กรเองก็คือเฮ้ยคุณไปเรียนไปคือนี่คือความรู้เสริม
อืม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคุณทำงานได้หรือเปล่าเท่านั้นเองมากกว่า
อืม
ใช่ใช่
เออ
มันประเมินกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งว่าคุณมีศักยภาพในการทำงานไหม
เออ
อืม
นะครับ
ใช่ไหมฉะนั้นแสดงว่า e-learning เนี่ยถามว่าไอ้การที่จะประเมินให้ได้ผลลัพธ์แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันอาจจะมันจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันมันเป็นการสอบด้วยตัวเองใช่ไหมแต่นี้พอ
แบบตัดเกรด ใช่ ๆ อืม
ใช่ครับ
นี้ถ้าเราย้อนมามาถึงภาคการศึกษาในระบบอ่ะเด็กๆของเรา
อืม
ยิ่งยากไปใหญ่เลยครับ
เออนั่นน่ะสิแล้ว
ใช่
แล้วทีนี้ประเด็นผมคือสนผมผมสงสัยว่าเอ๊ะเราจะต้องปรับระบบการศึกษาไทยเนี่ยให้มันเข้ากับ e-learning
อืม
หรือเราไปปรับ e-learning ให้มันเข้ากับระบบการศึกษาอันไหนมันควรจะทำ
ใช่ คือในความคิดส่วนตัวผมเหมือนกันนะถ้าเป็นการศึกษาไทยเนี่ยมันจะปรับทั้งระบบ
ฮะ อืม
อืม
คือมันไม่สามารถที่จะเอาวิธีการประเมิน
แบบเดิม
คะแนนหรือประเมินเกรดต่างๆเนี่ยเอาเป็นแบบเดิมมาใช้เ
อืม ครับ
ครับ
ช่นสัดส่วนการสอบมากๆผมอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
อืม
นะครับอาจจะต้องใช้วิธีการประเมินวิธีแบบอื่นแทน
อืม
ใช่
นะครับในต่างประเทศเองอาจจะมีการสอบประเภทแบบ login ติดกล้องกล้องแบบสามร้อยหกสิบห้าองศาสามสิบองศา
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
อะไรประมาณนี้คอยมานั่งจับผิด
อืม
นักเรียนที่สอบมาต้องขนาดนั้นแต่ถามว่า
อืม
ประเทศไทย มีศักยภาพหรือความพร้อมขนาดนั้นหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
นะครับเด็กมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นไปได้
ครับ
พอเด็กมัธยมก็เริ่มยากแล้วยิ่งเด็กเล็กยิ่งยากไปใหญ่เลยครับ
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็การประเมินตรงนี้มันก็จะเริ่มยากผมว่าอาจจะต้องต้องมองกันทั้งระบบนะครับ
อืมอืม ทีนี้ ขนาดอย่าว่าแต่นักเรียนเลยคุณครูเองก็ยังยากเลยนะตอนนี้
ครับ
ใช่ครับใช่
นะครับ
ใช่ครับ
เออฉะนั้นถ้าเกิดจะพูดถึงเนี่ยการศึกษาในระบบของไทยเนี่ยมันควรถ้าจะโอเคเราหนี
ใช่ครับ
e-learning ไม่ได้แล้วเราต้องมุ่งไปในทิศทาง e-learning เนี่ยนะครับ ในมุมมองคุณนาวิกอ่ะคิดว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเริ่มต้นยังไงหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ผมว่าน่าจะ สังคายนาทั้งระบบก่อนนะครับ
เออ
ว่าหลักสูตรเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างไร
อืม
หลักสูตรเดิมสามารถมาใช้เป็น
เออ
e-learning ได้หรือเปล่า
ที่หลักสูตรอืม
อันนี้พูดถึงการศึกษาไทยนะครับไม่ใช่เอาเรื่องของบริษัท
อืมฮะ อ่าฮะ
ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาไทยผมเชื่อว่าต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะการที่ได้โอกาสกับนักเรียน
อืม อืม
ที่ ทำมือเทียมกันทั้งหมดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่า
ฮะ
อืม
หลักสูตรจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดครับแล้ว การ ระดับ เด็กเล็กก็กันนะครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
คุณนาวิกเดี๋ยวพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวขออนุญาตต่อใหม่นะนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ฟังฮะพอดีเราคุยคุณนาวิกนำเสียงนะ
ครับ
พอดีสัญญาณก็
น่าจะอยู่เขาใหญ่
<laughs> นะสัญญาณไม่ค่อย
<chuckles> อืม
เสถียรเท่าไหร่นะเดี๋ยวต่อใหม่นะครับเดี๋ยวก็ดีนะฮะนะฮะเดี๋ยวนี้สัญญาณโทรศัพท์หายไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะ
ครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นเรื่องปกติ
ถ้า
ครับ
ก็มันเกิดขึ้นได้ฮะต่อให้ระบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มี ห้าจี ก็อาจจะมีสัญญาณขาดหายบ้างนะไม่เป็นไร
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะเราเรากำลังพูดถึงเรื่องของระบบ e-learning
ที่มาใช้กับ
ที่ใช้ประเทศไทยนะอ่ะคุณนาวิกมาแล้วอ้าวคุณนาวิกครับสวัสดีครับ
อา
ครับครับ
อ่าอ่าเชิญต่อเลยฮะเมื่อกี้กำลังกำลังพูดถึงว่าเราเราจะปรับหลักสูตรก่อนนะอืม
ต่อ นะครับงั้นผมคิดว่า ใช่หลักสูตรของเด็กเนี่ยผมว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
อืม
นะครับให้มันเหมาะสมแล้วก็อาจจะเป็น e-learning อย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจมันจะกลายเป็นพวกก็เรียกอะไรเอ่อ
อืม
remote learning ก็ได้ เรียนกันทางทีวีก็ได้เพราะว่าการศึกษาสำหรับเด็กเล็กในประเทศไทยทั้งหมดนะผมในแง่ของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าเป็นผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเนี่ยน่าจะเป็นปัญหา
อืม อืม
อืม
นะครับการที่ผู้ปกครองคนหนึ่งจะมีแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกัน
อืม
เออ
ครับ
ครับ
อาจอาจจะเอาอ่าเรียนผ่านทีวีมาด้วยอ่ามีบทเรียนผ่านทางทีวีใช่ไหมผสมผสานไป
นั่นแหละครับ ใช่ซึ่ง ถามว่านี่เป็น e-learning ไหมก็ไม่เชิงนะครับการเรียนผ่านทีวีถือว่าไม่ใช่เป็น e-learning
อ่าแต่ก็
ในแง่ของความหมายของมัน
เอออาจจะไม่ตรงกับคืออาจไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ e-learning ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็
ไม่ใช่ครับ
อาจจะมีสื่อทดแทนบางอย่างที่ทำให้สามารถให้เข้าถึงกับผู้เรียนได้ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ถือเป็นสื่อการศึกษา ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อ่า แล้ว
ในบางโรงเรียนณวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้สื่อเสริมเช่นถ้าเราสอนในเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยแล้วกัน
ครับ อืม อืม
นะครับมันจะมีสื่อพวกอยู่บนใน YouTube
ครับ
อืม
หลายๆที่ที่มีการกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วเราก็อาจจะให้นักเรียนดูจากพวกนั้นอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ครับ
เสริมก็เป็นไปได้
อืม
ตรงนี้ผมว่าเด็กก็จะได้ความรู้เพิ่ม
อืม
อืม
นอกเหนือจากหลักสูตรที่มาจากหนังสือ
ครับ
ฮะ
นะครับแต่คนที่เป็นอาจารย์หรือว่าจะเป็นครูหรือกระทรวงศึกษาธิการเองก็ตาม จะต้องคัดกรองให้มันดีๆว่า แหล่งความรู้อะไรที่มันเหมาะสมกับเด็กๆตรงนี้
อืม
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 ซึ่งก็ไม่อยากให้ไปอิงกับ
อืม
YouTube ซะทั้งหมดเพราะว่าคนที่เป็นคนสร้างเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีความถูกหรือความถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้คือจะเป็นความรู้เสริมที่ผมเชื่อว่าเด็กๆสามารถจะเรียนรู้จากพวกนั้นได้
อืม
อืมซึ่งซึ่งอันนี้คุณนาวิกกำลังหมายถึงว่าเฮ้ยกระทรวงศึกษาเนี่ยหรือว่าหน่วยงานที่ด้านการศึกษาน่าจะสร้างบทเรียนหรือว่าแหล่งเรียนรู้เป็นอาจจะเป็นสื่อการเรียนรู้เนี่ย
ครับ
อืม สร้างแพลตฟอร์ม
เออ
ใช่ครับเป็นแพลตฟอร์มแล้วให้เขา
อืม
เรียนฟรี
ใช่ ๆ
อ่า
access ได้ฟรี
เออ
ที่ไม่ใช่บนบน YouTube
เออ
อืมคือ
มันจะต้องเป็นอะไรที่กระทรวงศึกษาจะต้องเป็นมีคลังความรู้ตรงนั้นอยู่
อื
ใช่
แล้วทุกคนสามารถที่เข้าเข้าไปดู
ม
ใช่
ได้ นะครับสมมติหนังสือ
อ่า
เราเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์ของ
ครับ
อยุธยาแล้วกัน
อืม
อืม
ปีนี้ถึงปีนี้บางทีเราอ่านหนังสือแล้วนึกภาพไม่ออกก็ได้แต่ถ้าเรา
อา
อืม
อยากจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับเห็นภาพออกแล้วก็นึกถึงเนื้อหาแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายมากขึ้นเนี่ย
อืม
ผมว่าสื่อที่เป็นวิดีโอหรือเป็นภาพเนี่ย บนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็สามารถที่จะสื่อสารได้ง่ายมากขึ้น
อืมใช่
อืม นะ
ครับ
ก็ให้กระทรวงศึกษาหรือหน่วยงานด้านการศึกษาเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเลย
ใช่
แล้วบรรดาคุณครูทั้งหลายหรือว่าผู้ นักวิชาการทั้งหลายที่มีความรู้ในแต่ละสาขาเนี่ย ก็มาทำคลิปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่าง
ใช่ใช่
จริง
ที่คุณนาวิพูดเนี่ย YouTube เนี่ยมันก็หลากหลายใช่ไหมครับมันมีทั้งบางทีความรู้จริงก็มีความรู้แบบ
ใช่ครับ
เก๋ๆก็มีใช่ไหมฮะ
อืมๆ
ก็อาจจะเป็น YouTube Channel ของกระทรวงก็ได้หรืออะไรแต่ก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแพลตฟอร์มของตัวเองก็ได้เพราะ
อ่านั่นแหละ
YouTube มันก็ให้ฟรีจะ
ใช่
อ่า
เป็นแพลตฟอร์มของตัวเองเอาเอาพูดตรงๆอย่างอย่างมหาวิทยาลัยในต่างประเทศเองตาม
ครับ
อา
หรือในเมืองไทยก็มี
อืมอืม
เขาก็จะเป็นสร้างเป็น Channel ของตัวเองใส่คอนเทนต์เข้าไปในนั้น
เออ
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะให้เด็กที่นะครับมีโอกาส
อืม
นะครับน้อยแล้วกันในการเข้าถึงเนื้อหาเนี่ยก็สามารถจะเข้าถึงเนื้อหาได้แบบฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็ผมว่ามันเข้าถึงได้ง่ายดูเป็นวิดีโอแล้วมันอัปเดตด้วยเพราะว่าหนังสือออกมาผมเชื่อว่ามันอาจจะจะล่าช้า
อืม อืมใช่แล้วแล้วแล้ว
ใช่ไหมครับ
แพลตฟอร์มอันเนี้ยจะให้สนุกยังไงก็ได้คือคือทำให้มันมันมีความ เชิญชวนอยากเข้าไปเรียนอยากเข้าไปเรียน
อืม
ครับ
รู้นะ
น่าสนใจ
น่าสนใจนะเพียง
เออ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า ความรู้ในนั้นนะเป็นความรู้ที่ ที่ได้รับการรับรองแล้ว
ใช่
ว่าคนที่ให้ความรู้คือเป็นคนที่มีความรู้จริงใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม นะ
ใช่ครับ
เออ
นั้นในแง่ของบริษัทก็จะคล้ายๆกัน
อืม
มันจะมีบางบริษัทเนี่ยรับทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาก็มีคอนเท
อืม
อ่า
นต์สำหรับป้อนให้กับบริษัท
ครับ
อืม
อ่าทางด้านการขายทางด้านการตลาดทางด้านความรู้เรื่องของอินเทอร์เน็ตเขาก็จะ
อืม
อืม
มีคนป้อนคอนเทนต์เหล่านี้แล้วก็ใส่คอนเทนต์เนี่ยให้กับกับแต่ละบริษัทในการเข้าไปเรียนรู้แล้วบริษัทเองก็ไม่ต้องมานั่งจัดอบรมอะไรเยอะแยะมากมายเพียงแล้วเขาบอกว่าพนักงานหนึ่งคนคุณก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง
ครับ
อืม
อืม
เขาก็ไปอบรมตามความรู้ตรงนั้น
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ประเมินผล นอนประเมินผลเองก็จะประเมินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในแง่ของบริษัทคงไม่มีใครมานั่ง อิดหรือว่ามานั่งคอยหรือว่า มาสอบหรือนะครับผมเชื่อว่า
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย ความรู้ความสามารถเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งในการที่จะนำไปใช้แล้วก็วัดเป็น เค พี ไอ นะครับ ในการที่จะประเมินผลการทำงานได้ของมันเองครับ
อืม
อืม อืม
สรุปนะสำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยก็ต้องผสมผสานกับการไปโรงเรียนน่ะนะเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องสื่อออนไลน์สื่อที่เป็น
ใช่
e-learning เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มาช่วย
ช่วยเสริม
เสริมนะมาช่วยเสริม
ครับ
อืม
หลังเขาเรียกการเรียนนอกห้องเรียนน่ะนะ
ครับ
ช่วยเสริมตรงนั้นบางทีอาจจะเรียนไม่ทันในห้อง
ครับ
แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะ
เป็นกิจกรรม
ในความคิดเห็นผมนะคือเรื่องของ
อืม
ชั่วโมงในการเรียนเนี่ย
ครับ
มันต้องเปลี่ยนไป
ครับ
อืม
คือทุกวันนี้
เห็นด้วย
เราเราเรียนชั่ววิชาหนึ่งประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับครับ
ผมว่ามันมันถ้าเป็น e-learning มันเยอะไปนะ
ไม่ พอเป็น พอ พอเอาชั่วโมงมาคิดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะเรียนแบบวันเว้นวัน เพื่อที่จะได้ลดจำนวนนักศึกษานักเรียนเนี่ยที่อยู่ในโรงเรียนลงไปด้วย
เออ นะ
เว้นระยะห่างได้
ครับ
อืม
นะ
เท่าที่ฟังมาช่วงนี้เขาก็มีการกังวลเรื่องของจำนวนชั่วโมงเรียนว่า
นี่
อืม
มีการ
ครับ
คิดว่ามีการแบ่งกะก็เลยฮะอ่านักเรียน นะครับวันนี้อาจจะเรียนกลุ่มนี้พรุ่งนี้อีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นต้น
ฮะ
อืม
แต่ในแง่ของสถาบันศึกษาต้องเตรียมพร้อมอยู่ดีนะครับเพราะว่าวันนึงอาจจะเกิดแพนิค
ครับแล้ว
เกิดวิกฤตนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมณวันนี้
อืม
ใช่ใช่
อืม
วันหน้าคุณก็ ชุดคุณก็จะลำบากเหมือนกันเพราะว่าจะทำไงให้เด็กมาเรียนได้
ฮะ
คือเด็กมาเรียนคงไม่มีโอกาสละนะครับเพราะว่า
ฮะ
อืม
ถึงตอนนั้นก็เป็นวิกฤตก็คงมาเรียนไม่ได้แต่ยังไงเขาก็คงไม่ไม่ควรจะขาดเรียนครับ
ครับ ครับแล้วแล้ว
อืม
ถามเด็กๆในบ้านคุณนาวิกยังอยู่ในวัยเรียนไหมหรือว่า
ใช่ครับอยู่ในวัยเรียนแล้วก็
แล้วเขาเขาสะท้อนยังไงสะท้อนยังไงบ้างเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เนี่ย
ก็เรียนผ่านทางออนไลน์ ซึ่งเด็กเขาชอบเขาบอกว่า
อ๋อชอบนะอืม
อ๋อ
ตื่นมาแล้วก็อยู่ในชุดอะไรก็ได้
อืม
นะครับ
อืม
ชุดนอนแล้วก็เรียนได้เลยประมาณนี้แล้ว
อืม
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 กลับกลายเป็นว่าเด็กนี่กับคะแนนสอบออกมากลับดีขึ้น
เหรอ
ซึ่งผมก็อย่าง
อืมๆ
อ๋อ
ที่ผมบอกนะเพราะว่า
อืม
ดีขึ้นก็เพราะว่าการสอบเป็นแบบ Open Book
ครับ
อืม
นะครับนั้นวิธีการปรับเปลี่ยนมันก็ผมอาจจะเป็นช่วงก็เลยปรับเปลี่ยนอยู่แล้วกัน
ครับ
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้ามันอาจจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนในการสอบแบบอื่นอีกก็ได้
อืม
อย่าง
อืม
อืมอืม
โรงเรียนลูกผมเองวิธีการสอบคือ โรงเรียนจะส่งข้อสอบมาให้นะครับเป็นกระดาษ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ซีลอย่างดีเลยนะครับ
อืม
แล้วพอถึงวันสอบเวลาสอบเปิดกระดาษพร้อมกัน
อืม
อืม
อ่าต้องมีกล้องนะครับแล้วก็จับกระดาษ ซองนะครับฉีกแล้วเปิดพร้อมกันแล้วก็สอบ
อืม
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 อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
อืม
นั้นโรงเรียนก็จะมีวิธีการปรับเปลี่ยนในการสอบนะครับที่แตกต่างกันครับ
อืมนะก็ ต้องดูและพัฒนาแล้วก็จริงๆคนทั้งประเทศอ่ะต้องต้องช่วยกันนะช่วย
ใช่
ใช่
ช่วยช่วยกัน
แต่
ให้ความคิดเห็นแล้วก็อืม
แต่แบบนี้มันไม่สามารถจะทำได้ทั้งประเทศหรอกครับผมเชื่อว่าโรงเรียน
เออ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยยังพอได้
อืม อืมอืม
ครับ
หรือโรงเรียนเอกชนหรือต่าง
ใช่ไหม
มันยังทำได้แต่ถ้าผมมองในภาพกว้างแล้วกัน
ครับ
มันคงลำบากที่จะให้ทุกบ้านมีต้องมีคอมพิวเตอร์
อืม ใช่
มีโอ้มันมันไม่น่าจะทำได้ง่ายนะครับ
ใช่ไหม อืมอืมก็
อืม
ครับ
คิดได้ว่าขนาดกล้องเว็บแคมนี่ก็ยังไม่มีกันทุก ทุกบ้านเลยนะ
ใช่ครับใช่แล้วครับ
ต้องไปซื้อกันอืม
ใช่มันจะมีปัญหาเยอะมากครับ
เออ
อ่ะสัญญาณไม่ค่อยดี
อ้าวสัญญาณ
วันเลยฮะ
<chuckles>
<laughs> สัญญาณหายไปอีกแล้วนะ
ครับ
ฮัลโหลครับ
อ่ะ
อ่ะเอามาละมาละอ่ะคุณนาวิกอ่ะโอ
อ่าครับ บางทีเนี่ยใช่มีการโกงหนึ่งคนเนี่ยนะครับ
อืม
การสอบครั้งนั้นล่มทั้งวันเลยครับ
โอ
อืม
ก็ต้องมานั่งสอบกันใหม่นี่ครับผม
้ เหรอ
ที่เจอนะวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่ครับ
ฮะ
อืม
มีเด็กนักเรียนเอาซองไปแล้วไปฉีกเปิดก่อนก่อนสอบ
อ่า
อืม
ฮะ
อืม
สุดท้ายแล้วต้องมานั่งแจกข้อสอบกันใหม่ครับ
อืมโอ้โห
อืม
เนี่ยมันมันมันก็จะเป็น
วุ่นวายเหมือนกันครับ
คือมันเป็นทุกอย่างมันเป็นสิ่งใหม่ที่มันมาทำ
ครับ
กันเร่งด่วนเนี่ยมันก็ต้องใช้มันต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้วต้องใช้ความ
อืม ใช่
ครับ
ใช้ใช้เวลากันนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะ
อ่ะ
ใช่แล้วมัน
อืม เพราะการประเมินผลในในลักษณะใหม่เนี่ย มันคงเป็นเรื่องของแบบพวก project base
อืม
ซะมากกว่านะถ้าแทนที่จะเอาคะแนนสอบมาเป็นตัววัด
ครับ อืม
อาจใช่
ใช่แล้วการทำการทำงานกลุ่มก็ก็เป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าเด็กก็มีทำงานกลุ่มนะทุกคนก็มาประชุม
ครับ
อืม
กันออนไลน์กันทำงานกลุ่มแ
ฮะ ฮะ
อืม
ต่ถามว่าครูหรืออาจารย์จะรู้ไหมครับว่าเด็กทำงานกลุ่มกันจริงๆเพราะ
เออ
อืม
เขาก็ไม่เห็นหน้าตาแล้วก็อาจารย์เองก็ไม่ได้เข้าไปในห้องแชทหรือว่าเข้าไปในกลุ่มในการจะเข้าไปดูได้
อืมอืม
ฮะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นปัญหาอีกเหมือนกัน
เนาะ
อืม
ยกเว้นนะครับก็จะมีระบบในการที่เข้าไปดูในห้องแชท
อืม
และอาจารย์ก็อยู่ในห้องนั้น
อืม
ครับ
ฮะ
ซึ่งถามว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งปัญหาแล้วกันเพราะว่าศักยภาพหรือความสามารถของครูเองเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ครูบางคนอาจจะมีความถนัดในตัวเครื่องมือหรือซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน
ใช่
ครับ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนักมัน
ฮะ
ครับ
ฮะอ้าวก็ หอมปากหอมคอนะเรื่อง e-learning
ครับ
ครับ
นะอ่ะตอนนี้
ครับ
Sundae Solution <laughs> ใช่
ต้องคุยกันยาวเลยครับ
Sundae Solution มีอัปเดตอะไรบ้างฮะตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋อก็ตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของตัวตัวแอปพลิเคชันที่ผมเคยแนะนำไปครั้งที่แล้วนะครับตัว Lark
อืม ลากฮะ
อืม
นะครับจริงๆก็จะนะครับคือผมว่าในรายนี้น่าจะลองลองลองดูตรงนี้ก็จะรองรับเรื่องของ e-learning ได้เพราะว่าสามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเข้าไปในนั้นแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
search หาข้อมูลได้
อืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือใช้งานฟรี
อืม
ครับ
แล้ววันนี้ก็จะเพิ่มฟังก์ชันที่เป็นอีเมลด้วย
อืม อืม
ก็เรียกเป็น mail server
อืม
หลายคนเวลาใช้ นะครับเมลขององค์กร แล้วก็มีโดเมนของตัวเองใช่ไหมครับ
อืม
แต่ไม่มีพื้นที่
อืม
ตัวนี้ก็สามารถจะใช้พื้นที่ของตัว Lark เนี่ยไปแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยแล้วก็ได้โดเมนของตัวเองด้วย
อืม เหรอ
อืม
นะครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนจริงจริงเหรอมันมันมันไม่ต้องเสียเงินเลยเหรอคุณนาวิกฟรีเหรอ
ครับ ไม่เสียเงินครับ
เหรอ
ฟรีแต่ข้อจำกัดคือว่าได้แค่สองร้อยกิกะไบต์
เออ อ๋อ
อ๋อก็ถือว่าเยอะนะ
ก็คือสองร้อยกิกะไบต์
ก็เยอะแล้วนะครับ
ก็เยอะครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดจะต้องแบบสมมติว่าโอเคองค์กรใหญ่จะใช้เนี่ย
สองร้อยกิกะไบต์
มันมันมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณไหนเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะอยากรู้เหมือนกัน
จริงๆก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับทั้งองค์กรเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เกินสองร้อยกิกะไบต์เนี่ยนะครับเราเขาก็ต้องเสียตังค์เพิ่มพื้นที่ดีกว่า
อืม อ๋อเพิ่ม
นะครับ
อืม
พื้นที่
ใช่แค่เพิ่มพื้นที่
อืม
ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยกิกะไบต์ก็ปีละ สามพัน บาท
โอ้โห
หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ
อืม
ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะเลยถูกมาก
เมื่อ ครับ
เนาะ
ครับแต่มันก็จะมีพวกฟังก์ชันเสริมซึ่ง
ฮะ
อืม
ถ้าต้องการประเภทแบบแชท คุยกันได้ไม่จำกัดคน อันนี้
อืม
อืม
อาจจะต้องเสียเงิน
อืม
แต่ตัวฟรีเนี่ยก็หนึ่งร้อยคนต่อการประชุมแล้วนะครับ
อ่า
ซึ่งผมว่ามันก็เยอะอยู่แล้วหนึ่งร้อยคนต่อการประชุม
อืม ก็เยอะนะ เยอะครับ
ครับ
เยอะ
ร้อย
มันก็ไม่ได้น้อยอยู่แล้ว
เออไม่น้อย
จำกัดชั่วโมงไหมจำกัดชั่วโมงไหม
ไม่จำกัดชั่วโมงด้วยครับ
โอ้โห
อ๋ออย่างซูมนี่เขายังจำกัดชั่วโมงนะ
นะอันนี้ไม่จำกัด
อืม
ใช่ครับซูมยังซูมยังกำจำกัดชั่วโมงอยู่
ชั่วโมง อ่า
ครับ
อืม
นะ
อันนี้ก็ไม่จำกัดด้วย
เอาใครอยาก
ลองดูครับ
ใครอยากคุยคุณนาวิกนี่ ตอนนี้ อ่า ช่องทางไหนบ้างครับ ที่ติดต่อได้
ก็ Facebook ก็ได้ครับใช่ครับก็เดี๋ยวผมแชร์ใน
Facebook
Facebook ของคุณพันทิตก็ได้ครับ
อ่านะครับ
อ่า
เดี๋ยวแชร์ไว้ในลิงก์ที่คอมเมนต์กันแล้วกันนะฮะ
ครับ
นะครับไปคุยคุณนาวิกต่อได้ไงนะ
อ่าฮะได้ครับ
อ้าว วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนาวิกฮะ
ฮะ ฮะ
คุณนาวิกนำเสียงนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท Sundae Solution
ครับ
ก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเกี่ยวกับธุรกิจทางด้าน อีคอมเมิร์ซ
อืม
นะ เป็นที่ปรึกษา
ฮะ ฮะ
ยี่สิบ กว่าปีเหมือนกัน
อืม